มีตังก็หาซื้อไม่ได้นะบอกเลยว่าลายเซ็นสดของมาร์คมาเกรสนั่นเอง คันนี้นะครับบอกเลยสุดยอดมากๆ ควรค่าแก่การเก็บสะสมเหลือเกินนะ สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE วันนี้พามาชม CBR พัน ดับเบิล R Repsol Edition ตัวนี้บอกเลย คือ ได้ perfect อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ปลายปีนะครับ เป็นโมเดล สิบสี่ สีสันออกมาตรงรุ่นเลยทุกอย่างนะครับ พร้อมของแต่งอีก หนึ่งแสน บาทโดยประมาณนะ อ่ะ เมื่อกี้ บอกเลยชิ้นนี้ ลายเซ็นสดนะครับ มานั่งแกะดูแล้วของมาร์คมาเควสนี่เอง สุดยอดไปเลยนะ อ่ะ ดู ของแต่งเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังทีละนิดนะครับ เอ่อ เราจะหารถรุ่นนี้ที่มันเป็นเจ้าของเดียวเนี่ย บอกเลยว่าหายากมาก คันนี้นะครับชื่อในเล่มเจ้าของเดียวและ service มาแทบทั้งระบบแล้วนะ โอเค มาเริ่มกันที่ชิวหน้าก่อนนะครับ ของแต่งแทบจะมียี่ห้อทั้งนั้นเลย ตัวนี้เป็น Zero Gravity นะ นี่สติ๊กเกอร์เดิมๆ นี่ของเดิมหมดเลยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแบบอุดกระจกตรงรุ่นเป็น แอล อี ดี นะ ก็คือสามารถใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ก้านเบรก ก้านเบรกทั้งก้านเบรกและก้านคลัตช์เป็น ซี อาร์ จี เป็นคาร์บอนแท้ทั้งดวงเลยนะครับ นี่ก้านคาร์บอนนะ แล้วก็การ์ดมือเบรกเป็น Lightech นะ Made in Italy เลยเห็นไหม อ่า ตรงนี้ยังมีคาร์บอน คาร์บอนนี่หลายชิ้นมากๆนะครับ เอาเอาลอง ram air ไปก่อน ram air ไปหนึ่งชิ้นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยวนไป หลายชิ้นมาก แล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่มีกล้องบันทึกให้ด้วย คันนี้มีกล้องหน้าหลังแม่งยังกับ คือเอาไปแข่งเอาไปแบบลงสนามลง track ได้เลยนะ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำของ Evotech Performance ดูคอท่อ โคตรสะอาดบอกเลยว่าไม้นี่เทียบกับปีนี่เหลือกิน เหลือกินเลยนะ คันนี้ service มาให้อะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนซีลโช้คมาให้แล้วนะครับ ซีลโช้คแท้ๆเลย จานดิสเรียบกิ๊บเรียบจริงๆ นี่นี่นี่รถสิบปีเป็นอย่างนี้ได้ขนาดนี้นะดูดิ ดูความใส แม่งเรียบจริง อะไรจริงนะ นี่ อาร์ แอนด์ จี นะครับ ของแต่งผมบอกเลยว่าแท้หมดนะ แล้วก็อันนี้ซีลโช้คเราเปลี่ยนแล้ว โอเค ก็ผ้าเบรกของ Nexter นะครับผ้าเบรกหนาๆเลยหน้าหน้าเนี่ยทั้งคู่เลยเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่าน้ำ น้ำหล่อเย็นเปลี่ยนแล้วนะครับ ของอะไรนะวูดวูดอะไรวูดอะไรสักอย่างอะวูดเหรอเออสักอย่าง W อะไรนั่นน่ะ ที เอช อะไรนั่นน่ะนั่นแหละเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างในนี้แกะไม่ได้เนาะแล้วก็อันนี้การล้มของ Massimo นะแล้วก็ครอบเครื่องนะครับเป็นคาร์บอน เนี่ยเป็นคาร์บอนนี่ก็คาร์บอนนี่จะเป็น pure คาร์บอนตัวนี้จะเป็นคาร์บอนแบบหุ้มนะครับ อันนี้ก็น่าจะหุ้ม แต่เป็นคาร์บอนแท้หมดเลยคาร์บอนทั้งลำอ่ะนะอกล่างสวยๆนะครับ แล้วก็ท่อเป็นคอม้วนท่อเออเขาเรียกอะไรนะวนอ่ะวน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 นั่นแหละ Akrapovic แท้เลยนะครับก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะ สี่หมื่น ต้นๆต้องมีให้เห็นนะครับไปแล้วก็ดูดิเหลี่ยมมุมโคตรดีอ่ะรถแม่งกี่ปีแล้วนี่ swing arm แบบโอ้โหแม่งโคตรน่าเก็บตัวเนี้ยผมบอกเลยอ่ะอันนี้ของอะไร Evotech เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ของเออเหมือนกันเลย Evotech Evotech ด้วยเดี๋ยวสวิงเออแต่ swing arm นี้ชอบจริง โคตรสวยสวยจริงนะ ผ้าเบรกหลังของเดิมนะครับนี่ผ้าเบรกแท้เลยจานดิสก็ยังเรียบอยู่อ๋อยางลืมพูดยางไปยางนะครับโอ้โหแทบจะใหม่ ดอกแบบแทบไม่ได้ใช้อ่ะวิ่งกี่โลดีกว่า วิ่งน้อยมากนะครับยางเนี่ยหลักร้อยโลแค่นั้นเนี่ยแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยคือโช้คหลัง Öhlins นี่ Öhlins ที ที เอ็กซ์ นะครับรุ่น เอช โอ เก้าสามหนึ่ง ตรงรุ่นเลยทีเดียวเชียวพร้อมตัวปรับนี่นี่อันนี้ไฟท้ายเอ้ยไม่ใช่อันนี้กล้องท้ายแล้วก็นี่ไฟสองป้าย นี่นี่ป้ายแอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไฟเลี้ยวแอบอยู่นี่ นี่เป็นไง บอกเลยเด็ดดวงโซ่สเตอร์เต็มนะครับนี่มีครอบเบาะแต่งให้ด้วยแล้วก็มีเบาะแต่งของเลสไลน์นะอันนี้เจ้าของเขาทำ เบาะเลสไลน์ ลวดลายมังกรนะอ่ะแล้วก็โซ่สเตอร์เห็นไหมเดิมๆของเต็มเลยร่องรอยไม่มีล้มไม่มีให้เห็นเลยนะครับร่องรอยมีรอยน้อยมากๆนะนี่ก็ครอบคาร์บอน นี่ Öhlins ปรับได้นี่ เดี๋ยวล็อกไหนแล้ววะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อกล่างแบบยาวนะสวยงามดูดิรถแม่ง clean จัดอะ clean จัดอุ้ยน่าใส่ quick shifter ซะหน่อยนะดูดิ โคตร clean เลยติ๊กก้งติ๊กเกอร์แท้หมดนะครับนี่ข้างซ้ายนี่ตุ้มใบแฮนด์โยชิมุระโอ้โห แน่นอนนะปลอกแฮนด์ก็เป็นโปรกิบนะครับก็แต่งสลับแดงแดงดำดำส้มๆนะประมาณนี้นะครับซ้ายขวาเหมือนกัน บอกเลยว่าค่อนข้างจะเนียนเลยนะข้างบนก็จะมีนี่ติ๊กเกอร์ครอบถังอยู่ครบเลยอันนี้คาร์บอนวูดนะครับเป็น pure แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น pure กันกันรอยแต่ไม่มียี่ห้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรน่าจะมีร้านอะไรสักร้านแหละนะโอเค ขึ้นมาดูแผงคอ ยังสวยอยู่เลยนะ แผงคอยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ดูโอ้โห ไฟไม่มีโชว์นะครับ เอ บี เอ เอ บี เอส ครบไม้แท้แน่นอนใครก่อเราไม่ก่อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย กว่าโลเท่านั้นมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าเสียงนุ่มๆเลยบอกให้ โอ้โหแน่นอน โดนใจมาก อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวจะ เปิดไอ้นี่ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวให้กล้องเข้ามานิดนึงพัดลมพัดลมขอเบอร์หนึ่งพอแรงไปอ่ะนี่ก็คือชุด ชุดกล้องนะครับ ชุดกล้องของอะไรวะมันชื่ออะไรวะรูปเหรอ อ่ะ เปิดไงวะเนี่ย เอาเปิดหน่อยครับ อ่านี่ของ Proof นี่ Ultimate Vision นะครับ นี่เราจะเห็นนี่เห็นไหมนี่กล้องหลัง เอ้นี่กล้องหน้านะกล้องหน้านะ เห็นไหมเห็นปะโอเคใช้งานได้ปกตินะครับพร้อม เอส ดี card ครบเลยนะแจ๋วแหววเลยทีเดียวเชียวอ่ะปิดก่อนปิดก่อน ประมาณนี้นะครับนี่ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้บอก service ครบยัง ใช่นี่คือปุ่มเปิดปิดเนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องกดปิดไว้กดค้างไม่งั้นมันก็จะกินไฟเรานะโอเคโอ้อีกอย่างหนึ่งเวลาขยับ เฮ้ยขยับปุ๊บแม่งอัดเลยมันจะกระพริบอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอัดไว้นะประมาณนี้โอเค ผมบอกไปครบยัง อ๋อน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกไล่ให้ใหม่แล้วนะแล้วก็ อะไรอีกเอ่อชุดซ่อมปั๊มเปลี่ยนให้แล้วคือแบบ พร้อมเลยน้ำมันเครื่องไม่ต้องห่วงสังเคราะห์ร้อยพร้อมกรองเดี๋ยวเปลี่ยนให้แน่นอนคือเอาเป็นว่าของเหลวอะใหม่ทั้งคันใหม่ยันในกระบอกโช้คเลยนะ service ไปหลายตังค์นะครับคันนี้บอกเลยว่าพร้อมมากๆอ่ะมาดูราคากันเรามาตั้งนานพันซีซีแต่งไปประมาณสักแสนหนึ่งขายเท่าไหร่ บอกเลยว่าเอาราคาเงินสดไปก่อน สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ยังไม่มีส่วนลดรับส่วนลดพิเศษชั่วโมงนี้ หนึ่งหมื่น บาทเหลือสองหกเก้าเท่านั้นนะโอ้โห แค่ของแต่งก็แสนแล้วอะนะไอโช้คเนี่ยไอโช้คกับท่อเนี่ยรวมกันก็ แปดหมื่น กว่าเข้าไปแล้วบวกคาร์บอนคาร์บอนนู่นนี่นั่นต้องมีแสนแน่นอนนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ เงินผ่อนเงินผ่อนออกรถประมาณ ห้าหมื่น บาทนะรถย้อนยุคก็ต้องออกเยอะนิดนึงแต่ประเด็นคือมีตังก็ มีตังก็ไม่มีอ่ะนี่ลายเซ็นสดนะเนี่ยโหโคตรเท่นะออกรถอยู่ ห้าหมื่น บาทผ่อนเท่าไหร่ห้าปี หกพัน บาทโดยประมาณนะครับ หกสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่าอันนี้ไฟแนนซ์ของตะวันออกลิสซิ่งอ่าดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้านะครับรับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะใครอยากจะเก็บผมบอกเลยว่า เฟรมเฟิร์มชับซีสวยทุกอย่างนะครับ stopper สวยหมดเพราะว่าเนี่ยดูดิ มันทุกอย่างมันแทบจะใหม่หมดอ่ะมันพร้อมใช้แน่นอนนะโอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วสุขสวัสดิ์สามสิบห้านะหรือว่าโทรศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่นะครับรับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นพบกันใหม่คลิปหน้า